โอเคมาครับมินาซังในวันนี้นะครับผมจะมาไกด์เกี่ยวกับการหาออปชัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าหาได้ยังไงหาจากไหนนะครับแล้วก็ผมจะแถมให้นะครับว่าตัวละครไหนควรจะมีออฟอะไรบ้างนะครับหรือว่าแบบโดยทั่วไปนะครับว่าตัวไหนเนี่ยควรจะมีออฟอะไรบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยมาพูดถึงเรื่องหินก่อนละกันนะครับหินในการออฟนะฮะก็จะมีหลักๆนะครับจะเป็นหิน Magic Stone นะครับสีแดงนะอันนี้ก็สามารถใช้ได้แต่ว่าไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะครับเน้นมาใช้อันนี้แทนนะฮะเป็น Refine Magic Stone นะครับก็คือขั้นกว่าของสีแดงนะครับแต่ว่าสองอย่างนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถได้ออฟ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็ออฟ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะมีเฉพาะส่วนอาวุธเท่านั้นนะครับแล้วมันจะมี ยี่สิบ กว่าเปอร์ด้วยนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่ของ Critical หรือว่า Maximize นะครับก็คือมันจะเป็นออฟพวกวิ่งเร็วกระโดดสูงอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งออฟ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยหาได้จากไหนครับหาได้จากหินเสก Magic Stone นะครับก็คือหินที่อยู่ในรูปนี้เลยนะครับหน้าตาแบบนี้นะก็หินนี้นะครับสามารถหาได้จากอีเวนต์เท่านั้นนะครับในตอนนี้นะหาได้เฉพาะในอีเวนต์เท่านั้นเห็นว่าในอนาคตเนี่ยใน Ice Banner ถัดไปนะครับจะมีการอัปเดตลง Ice Banner แล้วนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขายได้ด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะต้องเติมแล้วก็ปั่นไอเพื่อเอาหินเสกอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสามารถขายได้หรือเปล่าแต่มันมีการเอาลงอ่า Ice Banner แน่นอนแล้วนะครับส่วนเสก Magic Stone เนี่ยจะแบ่งได้อีกสองประเภทอีกทีนึงนะครับจะมีเสก Magic Stone ธรรมดานะครับแล้วก็ Twist เสก Magic Stone นะครับแล้วมันต่างกันยังไงนะครับถ้าดูเผินๆเนี่ยมันไม่ต่างกันอยู่แล้ว <laughs> วิธีดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงก็คือดูที่ชื่อนะครับดูที่ชื่ออย่างเดียวเลยให้ทำการเอาเมาส์ไปชี้อย่างเงี้ยเนี่ยดูชื่อเดียวนะครับมันจะมี Twist แล้วก็เสก Magic Stone นะครับหรือว่าเสก Magic Stone เฉยๆเลยนะครับซึ่งความต่างของมันจะอยู่ตรงนี้ฮะอันนี้คือรูปที่มีลงไว้ในกลุ่มเมื่อชาติก่อนนะครับก็ใครเป็นเจ้าของก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับส่วนใครที่มองรูปไม่ชัดนะครับผมได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะสำหรับทางฝั่งของเสก Magic Stone นะครับก็จะได้ออปชันเดียวกับหิน Magic Stone แทบจะทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าทางฝั่งของ Twist อ่าเสกเนี่ยจะได้ออปชันน้อยลงก็คือแบบว่ามันจะจำกัดออฟนึกออกไหมอย่างเช่นว่าเราอยากจะได้เพียงแค่อ่า Maximize อย่างเงี้ยเราไม่ได้ต้องการ Critical หรือว่าออฟอะไรบางส่วนให้เราไป อ่าเน้นหาทวิตเสกมาใส่ดีกว่านะครับ แล้วก็นั่งออฟไปเลย เพราะว่ามันจะมีโอกาสออก Maximize มากกว่า นึกออกไหมเพราะว่าออฟมันน้อยลงไง มันก็มีโอกาสออกมากกว่านะครับผม แต่ว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์อะไรก็เท่ากับฝั่งเสก Magistone เลย แล้วทีนี้อันนี้แถมนะครับ อย่างที่บอกไป ก็คือตัวละครไหนควรจะใส่ออฟอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ผมแนะนำนะครับว่าทุกตัวละครควรจะมีออฟอ่า critical และ maximize เนี่ยอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกตัวนะครับ อย่างของผมนะฮะ ในส่วนของอาวุธเนี่ยผมออฟเป็น cri กับ max นะครับ หก ช่องเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์หมดเลย ก็จะเป็นอย่างละ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะของผมนะครับที่ใส่ไว้จะเป็นโอกาส cri แปดสิบแปด แล้วก็ maximize เก้าสิบ นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงได้ออฟเกินมาอย่างนี้ ไม่มีอะไรครับ บ้า combat เฉยๆ <laughs> จริงๆตัวผมเนี่ยใช้ประมาณ เออโอกาส critical ใช้ประมาณ แปดสิบสอง ก็พอ แล้วก็ maximize เนี่ยใช้สัก แปดสิบห้า ก็พอนะครับ แต่เรื่องของ maximize ผมปัดเป็น เก้าสิบ เพราะว่าสาย Dominator เนี่ย มัน skill มันใช้ฮิตเยอะนะครับ ก็เลยต้องการทำให้ damage เนี่ยมันถี่ มันไม่ห่างกันมากนะครับ ก็เลยใส่ในส่วนของ maximize ไป แล้วก็ให้ดูตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าให้ออฟโอกาส cri เป็น แปดสิบ ใช่ไหม แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ passive ของตัวละครนะครับ อย่างเช่นของ Dominator เนี่ย เมื่อเราทำการเปลี่ยนโหมดนะครับ เนี่ยไอ้ตรงโหมดตรงเนี้ย เปลี่ยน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 นะครับ ภายใน ยี่สิบ วิหลังจากเปลี่ยนเนี่ย เราจะได้โอกาส critical เพิ่มขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage critical เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ด้วย สามารถซ้อนสูงสุดกันได้ สาม ครั้ง ก็คือได้โอกาส critical เพิ่มขึ้นมาถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมออฟไว้แค่ เจ็ดสิบห้า อย่างได้เลยนะครับ หรือจะออฟ แปดสิบ ก็ได้ ถ้าออฟ แปดสิบ เนี่ยแล้วผมได้ buff ตรงนี้เนี่ยก็จะมี cri ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆมันอาจจะไม่ถึง มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ มันอาจจะมีการหารหรือว่าลดลงมานะครับ เพราะว่าในการที่ออฟมันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปออฟเพิ่มเนี่ยอย่างเช่นว่าตอนนี้เรามี แปดสิบ โอกาส critical แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แล้วผมไปออฟเพิ่มนะครับ อย่างเช่นหินอันเนี้ย หินเสกนะครับ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย ออฟเพิ่มไปปุ๊บ จากที่มันควรจะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ฮะ มันจะโดนหารครึ่งเหลือเพียง หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ถ้าเกิดว่าออฟเกิน แปดสิบ แล้วนะ คือทั้งตัวกันเนี่ยรวมกันแล้วเกิน แปดสิบ นะฮะ ออฟที่ได้หลังจากนี้จะโดนหารครึ่ง อ่านี่อย่างถุงมือก็ได้นะครับ เป็น อ่า Maximize นะฮะ ที่ผมใส่อยู่ก็คือ หกกับหกกันเนี่ยก็ต้องเป็น สิบสอง นะครับ แต่ตอนนี้มันเกินมาเป็น เก้าสิบ ถูกไหม ถ้าผมถอดเนี่ย มันจะเหลือไอ้มันจะลดลง หกเปอร์เซ็นต์กลายเป็น แปดสิบสี่ นะนะครับผม เพราะว่ามันเกิน แปดสิบ แล้วไง มันก็เลยโดนหารครึ่งนะ อย่างที่บอกไปงงไหม <laughs> ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอ่ะ คือแบบ ถ้าเกิดออฟมันเกิน แปดสิบ แล้วมันก็จะโดนหารครึ่งนะครับ แต่ผมก็บอกได้ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าออฟมันเกินแล้วเนี่ย เราควรจะไปใส่อะไรดีนะครับ ก็ให้ดูว่าตัวละครของเราเนี่ยมันเป็นสายไหนด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าตัวเราเนี่ยเป็นสายที่ skill ออกเร็วนะครับ อย่างเช่นสายผมสาย Dominator เป็นสายที่ไม่เน้น skill แบบว่าเบอร์ใหญ่แบบยิ่งใหญ่ อย่างเช่น skill สามร้อยไล่นานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องเน้นค่าความเร็วโจมตีนะครับ ก็ใส่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็พอ แต่อย่างเช่นถ้าเป็นอย่าง Doombringer นะครับ ที่มีท่าการร่าย skill นานเนี่ย อย่างเช่นเออท่า Supersonic อย่างเนี้ยกว่ามันจะต่อยเสร็จอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดไปลง raid เนี่ย แล้วบอสมันใช้ท่าการโจมตีปุ๊บ แบบเอ่อการโจมตีแรงๆที่โดนทีเดียวตายอะไรเงี้ยเสกเสานะครับ ถ้าเกิดว่าเราตีช้าเนี่ย skill อาจจะเสร็จช้าแล้วเราก็จะหลบไม่ทันนั่นเองนะครับ ก็ควรถ้าอย่าง Doombringer เนี่ยอาจจะมีความเร็วโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเอาค่า Maximize ออกนะ ถ้าเกิดว่าผมย้ายไปเล่นสายนั้นอาจจะเอา Maximize ออก แล้วก็เสริมเป็นความเร็วโจมตีแทน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่พอใจในส่วนของความเร็วโจมตี แล้วก็โอกาส Critical แล้วก็ Maximize แล้วนะครับ ให้มายัดหินนี้ครับ หิน damage ใส่บอสนะฮะ ซึ่งหินนี้นะครับสามารถ craft ได้ที่ เอ็น พี ซี Grave นะฮะ เดี๋ยวพาไปดู เอ็น พี ซี Grave ก็คือตัวนี้นะครับ
무슨 일이지?
นี่ฮะ เมื่อเราเข้ามานะครับให้ทำการกดปุ่ม craft นะฮะ แล้วก็จะมีหน้าต่าง craft หินขึ้นมา ซึ่งวิธี craft หินตี damage บอสก็คือให้เราทำการลงดันฮีโร่นะครับ
설마
หรือว่า heroic เนี่ย
겁먹 은 건 아니겠지?
ตรงไหนวะนี่นะครับ แล้วก็ drop หิน Heroic Magic Stone นะครับ หรือว่าเราจะไปซื้อก็ได้นะฮะ มีอยู่ในบอร์ดเหมือนกันนะครับ Heroic Magic Stone นะ หรือว่าเราจะไปซื้อแบบที่เขา craft มาแล้วเลยก็ได้นะครับ
무 슨 일이지?
แล้วเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยให้ทำการมาที่อัปเกรดก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไป off นะ เพราะว่ามันจะได้น้อยนะครับให้เราไปที่อัปเกรดนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ อัพหินตีบอสนะครับ ให้กลายเป็นหินอันนี้ มันจะชื่อว่า Shining Dual Magic Stone นะครับ ก็จะได้รับออฟในการตีบอสเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็นอกจากที่ได้ damage บอสเพิ่มขึ้นด้วยก็จะโดน damage จากบอสน้อยลงนะครับผม ซึ่งวัตถุในการ craft นะครับ ก็จะมีหินนะครับ หินตีบอสในหินไอดูโอเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเรียกว่าไงเดียใบ ใบฮีโร่ไม่ เออเป็นตั๋วแล้วกันตั๋ว craft หินแล้วกันนะครับ ซึ่งตั๋วนี้นะครับหาได้จาก quest รายวัน อ่ะนี่นะครับ Heroic Challenge นะครับ ก็คือให้ทำการเคลียร์ dungeon Heroic สามครั้งก็จะได้ตั๋วมาสองใบนะครับ ก็คือทุกๆวันเนี่ยเราจะ craft ได้สองชิ้นนะฮะ หรือว่าเราจะไป craft เลยก็ได้นะครับ
언 제든지 도 전하 라고.
เอ้ยไม่ใช่ไป craft ไปซื้อเลยก็ได้นะฮะ
내 영 예를 위해 서.
โดยวิธีการหานะครับก็คือพิมพ์ไปเลยฮะ Shining นี้เลย อ้าว ตัว G เบิ้ลเฉย Shining แล้วก็ Jewel นะครับ แค่นี้แหละ แล้วกด Enter หาก็จะเจอแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เอ็ม นะครับ โดยประมาณนะ โอ้โห <laughs> รวยยังอ่ะ <laughs> กี่อันวะเนี่ย พันแปดร้อย อันแม่เจ้า อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่อง Guide of อ่า ของนะครับ ก็เป็นฉบับที่รีเมคมาจากเมื่อชาติปางก่อนนะฮะที่เคยทำเอาไว้แล้วนะครับ เพราะอันนี้มันก็นานแล้วเนาะ มันดูไม่ทัน patch เท่าไหร่นะฮะ แล้วเดี๋ยวคิดว่าต่อไปจะทำคลิป guide raid ให้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะฮะ เพราะว่า <laughs> ไม่ใช่เพราะเรื่องคอแล้วนะฮะ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความขี้เกียจล้วนๆนะฮะ แต่ก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็เรื่องคอนะฮะ ตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วนะครับ สามารถเล่นเกมได้อะไรได้ตามปกติแล้วนะครับ แต่ว่ามันเหลือเหลือหน่อยๆจริงๆอ่ะ มันแบบตอนนี้ก็กินยาอยู่นะครับ มันมีอาการปวดๆหน่อยๆบางทีนะ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ โอยาสุมินาไซ ฝันดีทุกคนครับ